อยากจะเอาหัวใจไป
ผมแค่เอาป๋องแปงไปพี่เขาอะครับ
นี่คุณทำอะไรของคุณน่ะ
เบาๆเจ็บแขน
ขอโทษนะคะ
คุณนภัสสร คุณนภัสสรเดี๋ยว คุณนภัสสร คุณนภัสสรเดี๋ยวก่อน
คุณทำอะไรลงไปอ่ะคุณเชี่ยว
คุณนั่นแหละทำอะไรลงไป มีคนจ้องทำร้ายคุณแต่คุณกลับเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงล้อมของคนที่ไม่รู้จักอย่างนั้นได้ยังไง คุณประมาทมากนะคุณนภัสสร
แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องทำร้ายทุกคนที่เข้ามาใกล้ฉันอีก
ผมเองไม่ได้อยากทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้น คุณเองก็ต้องระวังตัวด้วย ไม่ใช่อยู่ๆว่าตัวเองเข้าไปเสี่ยงอย่างเมื่อกี้ คุณทำตัวแบบนี้ ผมทำงานยาก
หน้าที่ของคุณคือรักษาความปลอดภัยให้ฉันไม่ใช่เหรอคะ คุณต้องระวังให้ฉัน ไม่งั้นฉันจะมีบอดี้การ์ดทำไมล่ะ ถ้าทำงานให้ฉันไม่ยากแล้วก็ไม่ต้องทำลาออกไปเลย คุณหนูคะ คุณหนูคะ อย่าเถียงกันเรื่องนี้อีกเลยนะคะกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ฉันไม่ชอบให้คุณทำร้ายคนมั่วไปหมดแบบนี้ ไหนว่าเก่งนะไม่ใช่เหรอคะ คนไหนดีคนไหนร้ายทำไมคุณแยกไม่ออกล่ะ คราวหลังคุณห้ามทำแบบนี้อีก เข้าใจไหมคะ
กลับแล้วล่ะครับ
สนุกไหมครับ
เฮ้ยเชี่ยวเชี่ยว ขอประทานอภัยองค์หญิง ไอ้เชี่ยวไอ้เชี่ยว เชี่ยว
คุณเพน งานเข้าแน่ๆเลยอะ
ถ้าเขาเก่งนั้นแล้วก็ให้เขาดูแลตัวเองแล้วกันฉันจะลาออก
ลาออกนี่ไอ้เชี่ยวถ้าแกลาออกแล้วใครทำงานแทนแกวะเพื่อนฉันขอร้องแกใจเย็นก่อนดิวะอย่าซีเรียสดิ
ไอ้พล งานฉันทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายนะเว้ย ฉันล้อเล่นกับชีวิตคนไม่ได้ ถ้าเกิดวันนี้มีคนร้ายแอบซ่อนมากับพวกแห่สิงโตล่ะ ป่านนี้คุณนภัสสรเขาไม่กลายเป็นศพไปแล้วเหรอ เขาไม่ห่วงความปลอดภัยของตัวเองเลยอะ ชอบทำอะไรเสี่ยงๆ ถ้าอย่างนั้นนะ ให้เขาหาคนอื่นมาทำงานแทนก็แล้วกัน
เดี๋ยวไอ้เชี่ยว
ฉันต้องการเปลี่ยนบอดี้การ์ด
องค์หญิงเพคะ
แต่ว่าคุณน้ำเชี่ยวเป็นมือที่ดีที่สุดแล้วนะพี่ค่ะ
นั่นแหละค่ะมือดีที่สุด ใครเป็นคนดีใครเป็นคนร้ายแยกไม่ออก อยู่ดีก็มาทำร้ายคนอื่นเขาเนี่ยเหรอคะเก่ง
ไม่เอานะเพคะองค์หญิงที่คุณน้ำเชี่ยวทำไปเพราะต้องการปกป้ององค์หญิงนะเพคะ
แต่คนอื่นที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยต้องมาเจ็บตัวไปด้วยนะแม่เพนอย่างนี้หญิงคุยกับใครนี่นั่นมันฆ่าเขาตายหมดเลยหรือไงอ่ะ
คุณน้ำเชี่ยวคงไม่ทำถึงขนาดนั้นหรอกพี่ค่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะ
องค์หญิงเพคะ หม่อมฉันก็ไม่รู้ว่าคุณน้ำเชี่ยวทำเกินไปหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นเจ้าทรงสวรรค์พระองค์จะไม่ทรงโกรธเลยหากทหารองครักษ์คนใดทำเช่นคุณน้ำเชี่ยว เพราะเจ้าทรงสวรรค์ทรงเข้าใจดีเพคะ ว่าถ้าทหารองครักษ์หย่อนยานความปลอดภัยของพระองค์ก็จะลดน้อยลงไปด้วย แต่นี่ทำไมองค์หญิงจึงทรงอยากให้บอดี้การ์ดขององค์หญิงหย่อนยานต่อหน้าที่ เพียงเพราะองค์หญิงทรงรำคาญละเพคะ
นี่คุณจะไปไหนอะ คุณจะลาออกเหรอ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจขนาดนั้นก็ได้นี่ ฉันไม่คิดดูแล้ว ฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง ถ้าฉันทนคุณไม่ได้ฉันจะให้คุณออกเอง แต่ช่วงนี้ ฉันให้คุณอยู่ต่อได้ก่อน
ขอบคุณนะครับที่มาบอก แต่ถ้าผมจะลาออก คุณก็คงห้ามผมไม่ได้
นี่คุณ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมยังไม่ได้ลาออก พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของผม ผมแค่จะเอาของไปเก็บที่คอนโดเท่านั้นเอง ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวนะครับ
คุณน้ำเชี่ยว ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสคุณมาพูดกับคุณดีๆนะแต่ทำไมคุณกลับทำกิริยาอย่างนี้ใส่ฉันน่ะ
คุณนภัสสรครับ ผมไม่มีอารมณ์จะเถียงกับคุณเลยนะครับ
ฉันก็ไม่อยากจะเถียงกับคุณแล้วเหมือนกันแหละฉันก็แค่อยากจะมา
คุณ
อ้าว โอ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ข้อเท้าฉัน
สงสัยจะแพลง นี่คุณน่าจะเดินมองทางนะ ไม่ใช่มาโมโหปึงปังอย่างเงี้ย
คุณจะไปไหนก็ไปเลยไป ฉันยังเจ็บอยู่นะมาบ่นใส่ได้ โอ๊ยโอ๊ย คุณทำอะไรของคุณอ่ะ คุณปล่อยฉันนะคุณจะอุ้มฉันทำไมอ่ะ
อยู่นิ่งๆเถอะนะคุณ คุณยิ่งดิ้นนะ ผมยิ่งหนักนะ คุณอยู่นิ่งๆเถอะนะ อย่าดิ้นสิ
อุ๊ยคุณ เบาๆหน่อยสิ
คงต้องน้ำร้อนประคบแล้วก็นวดอ่ะ เดี๋ยวก็หาย ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย
ขอโทษครับ มันเจ็บมากไหม
มีอะไรกันนะคะ
คุณนภสรเขาหกล้มขาแพลงนะครับ ผมกำลังจะนวดให้
ตายละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดิฉันดูแลคุณหนูเองค่ะ คุณกลับไปเถอะค่ะ
ถ้างั้นผมขอตัวนะครับ คุณนภสรครับ ผมยังไม่ได้ขอบคุณคุณเลยที่ให้โอกาสผม ขอบคุณนะครับ
มีอะไรกันนะเพคะองค์หญิงทำไมองค์หญิงถึงหกล้มแล้วไปเจอคุณน้ำเชี่ยวได้ยังไงเพคะ
ถามเยอะจังเลยแม่เพน ก็ไม่มีอะไรหรอกเพียงแค่ซุ่มซ่ามไปหน่อยอะ
เจ็บมากไหมเพคะองค์หญิง ตรงนี้หรือเปล่าเพคะ เจ็บไหมเพคะ
นายนี่ก็มีข้อดีอยู่บ้างนะ
เธอคนเดียวที่เดิน